จะทำการจับน้องมาริน น้องมารินไม่ปิดประตูบ้านเหรอ
ไม่ปิดแล้วค่ะ
ไม่ปิดประตูบ้านอ้ายหมาป่าเข้าไปไม่ได้แล้ว เราอยากกินเด็ก
อุ้ย
หมาป่าหิว
อุ้ย
แต่ถ้ามันมีก็มา
ให้แม่เข้าไปช่วยเหรอ
ให้แม่ไปช่วยเหรอ แล้วแม่จะเข้าทางไหน อุ้ยมีแม่หมาป่าอยู่ด้วยเหรอ
อ๋อหลบหลบหลบ หลบหมาป่าแล้วหลบหลบหลบ
จ๊อกจ๊อกจ๊อก
หมาป่าไปแล้ว
หมาป่าหายไปแล้วนี่
ไปออกกัน
หายไปแล้ว
กันเร็วไปเปิดประตูเร็ว
ออกไปเช็คดูซิว่าอยู่หรือเปล่า
เอ้ย
หมาป่าวิ่งเร็วมาก
ไม่มีออดเลย